นี่คือกันการกรวดน้ำหาพ่อแม่คือกัน นะคันพ่อแม่เพิ่นดีแล้วนี่เพิ่นก็ได้ดีแน่นอนนะดีแน่นอนนะเอ่อแต่ว่าถ้าเพิ่นนะไปต่ำ มันก็สิได้บ้างตามฐานะและอาฐานะ นะพระศาสดาตรัสไว้พระสูตรนี้นะโยงไปว่า นะ เรื่องเกี่ยวกับทาน มีคนเขามาถามพระพุทธเจ้าว่า เนี่ย พราหมณ์ พราหมณ์มาถามพระพุทธเจ้าว่าพระโคดมผู้เจริญ พวกข้าพเจ้าได้นามว่าเป็นพราหมณ์ย่อมให้ทาน ย่อมทำความเชื่อว่าทานนี้ต้องสำเร็จแก่ญาติสาโลหิต ผู้ล่วงลับไปแล้ว ขอญาติสาโลหิตผู้ล่วงลับไปแล้วจงบริโภคทานนี้ พระโคดมผู้เจริญทานนั้นย่อมสำเร็จแก่ญาติสาโลหิตผู้ล่วงลับไปแล้ว หรือญาติสาโลหิตผู้ล่วงลับไปแล้วเหล่านั้นย่อมได้รับบริโภคทานนั้นหรือไม่ ถ้ามาถามพระพุทธเจ้าว่า เขาเป็นพราหมณ์เขาเฮ็ดบุญเนี่ยให้ญาติสาโลหิตพ่อแม่พี่น้อง ผู้ตายเนี่ยสิได้รับบ่ พระพุทธเจ้าตอบว่าพราหมณ์ทานนั้นย่อมสำเร็จในฐานะ และย่อมไม่สำเร็จในอัฐานะก็คือทั้งใดทั้งบ่ได้ พราหมณ์ก็งงบัดเอา พระโคดมผู้เจริญฐานะเป็นอย่างไรอฐานะเป็นอย่างไร คือเป็นอย่างที่ตอบว่าได้กับบ่ได้ ก็เลยงงก็เลยถามต่อ พระพุทธเจ้าก็เลยตรัสต่อไปว่าพราหมณ์บุคคลบางคนในโลกนี้เป็นผู้ฆ่าสัตว์ นะไปตกนรก นะตกนรกนะบาเนตทานนั้นเนี่ย บ่ได้เพราะว่าสัตว์นรกมีอาหารของสัตว์นรก นะขันสมมติแม่เฮาเนี่ยไปเป็นสัตว์นรกเนี่ย ท่านที่ให้บ่มีผู้รับบ่ได้ สองถ้าพ่อแม่เฮาไปเกิดเป็นมนุษย์ มนุษย์นะมีอาหารของมนุษย์ ทานนั้นไม่ได้ สาม ขันญาติพี่น้องเขาไปเป็นสัตว์เดรัจฉาน สัตว์เดรัจฉานมีอาหารของสัตว์เดรัจฉานทานนั้นไม่ได้ สี่ถ้าญาติพี่น้องเขาไปเป็นเทวดา